สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยห่างหายกันไปนาน ช่วงนี้ฉันก็ติด Roblox มากจริงๆนั่นแหละแกขอโทษได้ไหม แต่วันนี้นะคะพี่ปางก็กลับมาอีกครั้งอ่ะในภายในห้องสวยงามแบบนี้ก็คือโล่งๆฉันเนี่ยได้ phone in นะ ไปหาพี่จุ๊บแจง Channel ว่าเขาเนี่ยอยากจะมีห้องเป็นของตัวเองบ้างหรือไม่ พี่แจงก็ได้คำตอบมาว่า อยากมีจ้าขอมีหนึ่งหลังได้ไหม <coughs> เสียงไปไหน วันนี้โจทย์ที่พี่แจงให้มาก็คือสีม่วงพาสเทลสุดสวยแสนงาม อารามชามนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำเป็นพร้อมๆกัน พี่ปางเนี่ยได้ไป ดูมาเนาะทุกคน คือเนี่ยพี่ปางก็ได้คิดไว้ในหัวบ้างแล้วล่ะ แล้วก็ในเวิร์กช็อปเนี่ยเขามีอะไรเยอะแยะมากเลยค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันสวยมากอะอยากทำตาม แต่ฉันพยายามเปิดเวิร์กช็อปไว้แกดูนะ ฉลอมาแล้วนะเว้ย มันไม่เข้า ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีแล้วกันวันนี้ เราจะทำห้องให้กับพี่แจงนะคะ ด้วยธีมสีม่วงพาสเทลนั่นเองค่ะ เริ่มจากการวางเตียงก่อน เตียงเนี่ย ฉันเพิ่งรู้ว่ามันสามารถยืดหดยืดหดได้เว้ย เอาดิ งงอะดิ ทำได้ด้วยเหรอพี่ ใช่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเว้ย เตียงสองชั้นมันมีแต่เราไม่เอาค่ะ เราจะเอาเป็นเตียงธรรมดาแบบนี้ ฉันอยากจะให้มันเป็น feel แบบ เตียงติดผนัง เลิศเลิศดิยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป ยืดขึ้นไป มันก็ยังไม่สวย มันยังไม่สวย ทุกคนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบตกใจ มันยังไม่สวย เราจะเปลี่ยนสีค่ะ ให้กลายเป็นสีม่วงพาสเทลแบบที่เราใจหวังเราไว้เลย ประมาณนี้ได้ไหม ก็ได้อยู่นะ แล้วพี่บางเนี่ยอยากจะให้มันเป็นเหมือนกับทางขึ้น ขึ้นไปข้างบนได้อะ ก็ไม่มีบันไดค่ะ เราจะประยุกต์ใช้นะคะทุกคนเป็นการเอาโต๊ะมาวางแทน อาทิเช่นแบบนี้ โต๊ะเนี่ยเราก็ต้องปรับขนาดของมันก่อนนะคะ นี่ความสูงขึ้นมาประมาณนี้ ใช่ไหม แผ่ซ่านแผ่ซ่าน อ่ะ หมุนสิ ประมาณหนึ่ง ฮึบ แล้วเราก็ Ctrl V ไป เป็นไง เหมือนเป็นบันไดหรือยังทุกคน แค่นี้นะคะ ก็เป็นโซนบันไดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดจะให้มันสวยขึ้นไปอีกนะทุกคน พี่คิดว่าเราต้องวางต้นไม้เว้ย ให้มัน ปิด <laughs> อะไรที่เราคิดว่ามันไม่ได้ เราก็แค่ปิด ฮึบ แล้วพอเราปิดเสร็จปุ๊บ เรายืดมันขึ้นอีกนิดนึง เป็นยังไง ไม่แตกต่างใส่สีขาวเลิศประมาณนี้ ได้ไหม โอเคเลยนะ มันก็ไม่ได้ดูแปลกแยกมากเลยนะคะทุกคน โอเคมากๆเลยด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวยแล้วอะลองปิดไฟสิ โอ้ยดูดีจังเลยอะทำอะไรห้องมืดหรอ ทำเป็นห้องสว่างนี่แหละทำห้องสว่างไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิดไฟทีหลังอะติดตู้เข้าไปให้อะไรก็ตามสามารถวางได้มีสวิตช์ไฟให้ด้วยจะได้ไม่ต้องลงไปปิดไฟพี่ปาอยากจะวางอันนี้นะทุกคนแล้วก็ปรับขนาดให้มันไปเป็นแบบ ทรงสูงอะ แล้วก็ติดเข้าไปค่ะแล้วพี่ปางอยากจะลองวางโคมไฟให้ดูน่ารักกุ๊กกิ๊กดูสักที ถ้าพี่โหลดเวิร์กช็อปได้นะทุกคนบอกเลยว่ามันจะไม่แค่นี้แน่นอน ฮึบวางเปิดไฟสิ สวยไหม ยังไง แต่ตอนเนี้ย พี่แจงขึ้นบันไดแล้วตกตายนะเพราะว่า ห้องของเราเนี่ยยังไม่มีไฟทางเดิน เดี๋ยวเราจะทำห้องต่อไปเรื่อยๆนะคะอะไรจ้า
ปัง ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฉันกำลังทำห้องให้แกอยู่จ้า
ฉันกำลังจะมีห้องอย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้าห้องเป็นของตัวเองห้องแบบ
สีอะไร
สีม่วงพาสเทลเวอร์
ว้า
แค่นั้นแหละ
วสีโปรดขอบคุณนะ
ได้เดี๋ยวรอดูเลยนะฉันกำลังตั้งใจมั่นใจพยายาม
ห้องในชีวิตจริงใช่ไหม
ห้องในเกม
โอ้เอ้ย
My Dream Setup
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะรอดูละกัน
ได้เลยเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเราตั้งใจทำมากนะคะเดี๋ยวเราจะวางกระบะของคุปป้าให้ด้วยกระบะเตียงนอน
อู้สุดยอด รอดูนะรอดูนะ
ได้ ไปก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
โอเค
พี่อาคือว่าตรงปลายเตียงของเราเนี่ยมันโล่งเกินไปนิดนึงอยากจะให้มีความเป็นโซฟาวางไว้น้อยๆน่ารักน่ารัก โซฟาอันนี้แล้วกันทุกคน แล้วก็เปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีม่วง ประมาณเนี้ยได้ไหมโอเคเลยนะ โอเคมากเลยนะ
A few moments later.
ห้องของพี่แป้งเนี่ยก็ว่าสวยแล้วนะ ห้องของพี่แจงเนี่ยก็สวยเหมือนกันเพราะว่าเราเหมือนกับได้ไปฝึกฝนมาไงฝึกฝนการทำห้องเพิ่มขึ้นมันก็เลยสวยขึ้นได้ แล้วเราจะวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะเข้าไป จะเป็นทีวี1เครื่องเอ๊ะ เปิดได้ด้วย ข้างบนเนี่ยก็จะไม่ให้มันเป็นพื้นที่ว่างขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะวางเป็นของเป็นชั้นเอาไว้ โอเคไหม คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชอบต้นไม้มากขนาดนั้นอะทั้งๆที่ในชีวิตจริงอะก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองปลูกได้สวยนะปลูกไม่ได้นะเว้ยทุกคน แต่ก็ยังพยายามเว้ยพยายามที่จะแบบว่าชอบมันอยู่ตู้เสื้อผ้าต้องมีไหม มีสักหน่อยก็ได้นะเพราะว่าห้องพี่แจงเนี่ยเขาก็เน้นอยู่อาศัยไงมาถึงโซนตรงนี้แล้วค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นโซนว่างเปล่าว่างเปล่าในที่นี้ก็คือไม่มีอะไรเลยฉะนั้น เราจะทำให้กลายเป็นโซนทำงานของพี่แจงด้วยแล้วกันนะคะทุกคนจะได้ไม่เสียเปล่ามากเกินไป เริ่มจากการวางโต๊ะเข้ามุมก่อนเลยพี่ปางรู้สึกว่าโต๊ะเข้ามุมเนี่ยเป็นอะไรที่ฉันอยากมีจริงๆในชีวิตจริงเลยนะไม่ได้หมายความว่าในเกมอย่างเดียวนะทุกคนในชีวิตจริงฉันก็อยากมีโต๊ะที่เข้ามุมได้เหมือนกัน ประมาณนี้ได้ไหม แกว่าได้ไหมแกว่าสวยไหม เป็นโต๊ะเข้ามุมไปเลยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนจากสีอันนี้เป็นสีม่วงน้อยๆ เป็นสีขาวก่อน แล้วส่วนของสีเทาๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงพาสเทล ประมาณนี้ มันจะได้ดูไม่แตกแยกมาก พี่อยากจะให้ตรงนี้มันเป็นโซนที่ตีกรอบขึ้นมา เป็นไฟตีกรอบ โอเค เป็นประมาณนี้ก็ได้ทุกคน เป็นโซนของโซนไฟ แล้วเราก็จะมาเริ่มจัดโต๊ะกันค่ะ ซึ่งคอมเนี่ย คอมผู้หญิงอะเนาะ มันก็ต้องน่ารักน่ารัก สวยๆ เก๋ๆ พี่อยากจะวางจอให้พี่แจงสัก 2-3 จอค่ะทุกคน เพราะว่าพี่แจงเนี่ยเป็นคนที่ใช้จอได้ พูดยังไงดีล่ะ ฉันน่ะนะ ก็เฝ้าบอกมันตลอดว่าให้หาจอเพิ่มอีกนิดก็ยังดี ในส่วนของตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ย น่าจะอยู่ในโซนของเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า จริงๆอะไฟแบบเนี้ยชอบมากเลยนะ ให้พี่แจงไว้ในห้องดีไหม ดี พอวางไฟนี้ลงไปนะคะ ดูโปรมากเลยแก หนึ่งเลย ที่หนึ่งในใจ ในส่วนของโต๊ะนี่น่าจะโล่งไปนิดนึง ใส่ต้นไม้ดูดซับกลิ่นเข้าไปดีไหม ฝาบ้านนี้ต้นไม้ของจริงนะ แต่ว่าเป็นสีอื่น พี่แจงเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะทุกคน จริงๆแล้วแกเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็รกมากด้วย วางกองให้ เราอย่าไปจำกัดว่าสตรีมเมอร์ต้องใช้เก้าอี้ gaming อย่างเดียวเท่านั้น เขาอาจจะใช้เก้าอี้รูปไข่แบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าพี่ชอบ แล้วเราก็ลองขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นดู นี่ เป็นยังไง เฮ้ย บางทีเนี่ยมันก็ดูแหวกแนวดีนะ มันดูน่ารักนะ เฮ้ย น่ารักมาก โอเคไหมทุกคน มันโอเคแล้วนะ อ๋อ แต่ว่ารู้สึกเหมือนห้องมันจะโล่งๆ มืดๆปะ เราลองติดไฟเพิ่มดูดีกว่าค่ะ พี่ชอบไฟเยอะๆ นิดนึง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยเป็นห้องขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ใช่ชั้นวางของ เป็นห้องขึ้นไปข้างบน เอาล่ะ เอาล่ะ พี่ว่ามันน่าจะได้ที่ละ มาละค่ะ มาละค่ะ มาดูกันดีกว่า มา และนี่นะคะก็คือหน้าตาของห้องที่เสร็จแล้วแบบหมุนให้ดู 360 องศาไปเลยว่า เฮ้ย หน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูรอบๆกันไปก่อนนะว่ามันงดงามเพียงใดนะคะทุกคน เป็นไง ถือว่าโอเคไหมสำหรับห้องพักของพี่แจงในวันนี้ของพี่ปางที่ทำ เฮ้ย ผนังฝั่งนี้โล่งไปหน่อยแต่เราเก็บเอาไว้ให้เขาโชว์ผลงานบ้างก็ได้ เนาะ สวยเนาะ โอเคเลยเนาะนี่ จ้ำเลย จ้ำเลยทุกคน เรามาดูโทนของเวลา ฝนตกกันบ้าง ห้องนอนน่านอนมาก ไม่มีห้องไหนน่านอนเท่านี้แล้วนะ นี่ดู มีการเดินขึ้นบันไดไป เจอเตียงนอน มีโทรศัพท์ มีที่ปิดไฟตรงนี้ เสียงฝนตกโปรยๆ ถ้าเกิดว่าเดินเสร็จแล้วก็นี่ลงมานั่งดูทีวีตรงนี้ได้ มีโต๊ะคอม โต๊ะคอมก็คือเหมาะสมกับสตรีมเมอร์สุดๆ เราก็มีเครื่องเล่นเกม มีไฟ มีอะไรมากมาย แถมและยังมีชั้นข้างบนให้อีกนะ สามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วย ยามเช้าสดใสนะคะ เป็นห้องสดใสสดใสห้องหนึ่งเลย เหมาะไหมสำหรับการ stream ถือว่าเหมาะเลยทีเดียว นี่โพเพลแดดโพเพลก็ถือว่าแสงสวยอยู่ ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการทำห้องพักของพี่แจงในวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย หรือว่าอยากให้สร้างอะไรอีก อยากให้ลองตกแต่งอะไร หรืออยากให้ฟังลองลงมอดให้ได้เนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมเลยที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ปางและกับห้องพักห้องนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย